เอาสามตัวตรงเลย
เออให้มันดังสักทีนะแหม
ได้แน่แน่เลย อ่ะโอเค เดี๋ยวดูกัน วันนี้
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดบางเตยกลางตำบลบางเตย อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ แอดขออนุญาตกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ก่อนนะคะ คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็มาอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะคะ เซียมซีที่แอดเขย่าได้ได้แก่หมายเลขแปดเก้านะคะคุณผู้ชมหรือจะเป็น หกแปดก็ได้ค่ะ หกแปดเก้าแปด เราก็มาเอาธูปตัวเลขไปจุดเสี่ยงทายตัวเลขกันนะคะ สาธุขอตัวแม่นๆนะคะพี่ไข่ ตอนนี้นะคะแอดก็ได้นำธูปตัวเลขมาจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแอดก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมเลขหางประทัดที่ทางวัดจะจุดถวายให้แก่ไอ้ไข่ในวันนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยกลับมาดูธูปตัวเลขอีกทีนะคะ
เอาสามตัวตรงเลย
เออให้มันดังสักทีนะ
ได้แน่แน่เลย
แหม
อ่ะโอเค เดี๋ยวดูกัน วันนี้ก็ได้ก็เหมือนเดิมนะพี่ไข่วัดดวง ก็คือถ้าขอถ้าได้ก็ถ้าให้ก็คือไม่ระเบิดถ้าไม่ให้ก็ ระเบิดไปเลย เอาก็ตรงๆไปนะพี่ มาวันนี้ใส่ไม่ระเบิดแน่ วันนี้ไม่กลัวแล้ววันนี้ สู้สู้สู้อยู่ได้ ใจเย็น เดี๋ยวก็รู้ อะไร ก่อนนะเดี๋ยวขอไหว้มา สาธุ ไอ้ไข่วัดบางเตยกลาง งวดสองพัน งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอสามตัวตรงจะบอกกู ใครเป็นใคร ขอนะ อยู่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  วันนี้ให้ ลูกพี่ให้เต็มเต็ม เดี๋ยวใจเย็น เอาแล้ว
อืม มาไหมครับ
มามา
มืดตึ๊บสำหรับเลขหางประทัดที่ทางวัดได้จุด ถวายให้แก่ไอ้ไข่ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็มีตามนี้นะคะคุณผู้ชม เราก็ไปชมธูปตัวเลขกันต่อเลยนะคะ ว่าจะได้หมายเลขอะไรในงวดนี้นะคะ ตอนนี้ธูปของเราก็ได้ไหม้ไปสองตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลข
หนึ่งนาที
เก้าเจ็ด นะคะ
สองนาที
แล้วก็มารอลุ้นตัวที่สามไปด้วยกันนะคะ
เจ็ด คนสามวิหกสี่ สามคนดูสามวิเจ็ดสิบสี่หนึ่งนาทียี่สิบหก
หมายเลขตัวที่สามก็น่าจะเป็นหมายเลขแปดนะคะคุณผู้ชมก็จะตรงกับหมายเลข
คนสว่างยี่สิบนาที
เซียมซี ที่แอดเขย่าได้ในวันนี้นะคะ
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเต
อย่างนี้ คุณต้อง คุณ คนเดียว
ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
แล้วก็แตกมาตรงนี้ อ่ะตอนนี้
ก็ต่อมานะคะ แอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอขอบคุณมากค่ะ